วิธีทำข้าวทอดแหนมคลุกนะคะ วันนี้เอาสูตรข้าวทอดมาให้เพื่อนๆนะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ พี่น้ำเพชรเอามาทำคลิปให้นะคะ สูตรนี้เอาไปทำกินหรือทำขายได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆเขาไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวพี่น้ำเพชรเอาสูตรและวิธีการทำที่คำนวณมาให้เรียบร้อยลงให้เลยค่ะ ข้าวสวย1กิโลนะคะมะพร้าวขูด100กรัมค่ะ ตามด้วยหมูสับ200กรัมนะคะ แล้วก็พริกแกง2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นรสดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนะคะ เอาตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยผงฟูนะคะ1ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบ2ช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ ซอยละเอียดนะคะ5ใบถึง10ใบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะกะละมังเล็กไปนิดนึงค่ะ เปลี่ยนกะละมังนะคะคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ จนเขาเข้ากันนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ก้อนหนึ่งพี่น้ำเพชร ทำอยู่ก้อนหนึ่ง60กรัมนะคะ หรือว่าเอาตามเพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ จะใส่กี่กรัมก็ได้นะคะ พอปั้นๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ ปั้นจนหมดเลยนะคะ กิโลหนึ่ง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาพักไว้ก่อนค่ะ20นาทีนะคะ เสร็จแล้วไปผสมแป้งกันค่ะ แป้งทอดกรอบ5ช้อนนะคะ น้ำ50 ml นะคะ ตามด้วยไข่นะคะ1ฟองนะคะ ตีๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เขาจะมีความข้นหนืดๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว ข้าวที่เราปั้นไว้นะคะ จุ่มลงไปในแป้งแล้วก็นำลงไปทอดเลยค่ะ ใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ ให้น้ำมันท่วมนะ แล้วก็ทอดแล้วก็เบาไฟกลางค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนเลยนะคะ กลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ จนเขาสุกเหลืองนะคะ เป็นสีทองแบบนี้นะคะ เราก็จะนำขึ้นมาพักไว้นะคะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆทำกินทำขายได้เลยนะ อันนี้เราก็เอาไปทำยำแหนมคลุกได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรยำแหนมคลุกนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้ำเพชรมาทำยำแหนมคลุกให้เพื่อนๆดูค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาแกะดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรแหนมคลุกคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวพี่น้ำเพชรจะเอาทำคลิปทำสูตรมาลงไว้ให้เลยค่ะ